สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเคยถามเขามาเนาะครับว่า อย่าสะให้ผมพาไปเบิ่งตำหนิงัวให้มาเบิ่งว่า มันสิอ้วนมันสิจ่อยนะครับพอดีว่างัวตัวนี้แม่มันบ่ค่อยมีนม นี่แหละครับ วิธีการของพ่อก็คือส่งนมนะครับส่งนมแล้วก็กรอกให้มันกิน ลักษณะงัวตัวนี้ มันก็สิบ่ใหญ่หรอกครับ วิธีการเบิ่งงัวสิใหญ่บ่ใหญ่ของนายฮ้อยซีแปดนะครับ ก็คือเบิ่งลักษณะ สายพันธุ์มันนะครับ เอาง่ายๆเบิ่งสายพันธุ์มันก่อน ตัวนี้น่าจะบ่ใหญ่ดอกครับ เพราะว่า น่าจะเป็นงัวไทยกลางนะครับ อันนี้คืองัวไทยกลางแม่หน่อยๆเบิ่งสายพันธุ์มันนะครับ อันนี้ไทยน้อยนะครับ อันนี้ไทยน้อยพ่อเลี้ยงไว้แต่หลายเดือนแล้วก็ยังบ่ทันใหญ่ตอนเอามาก็บ่อ้วนปานนี้นะครับ ลักษณะไทยน้อยเลี้ยงจั่งใดก็ อ้วนยากครับใหญ่ยากอย่างเก่งก็สิสองร้อยห้าสิบกิโลนี่นะครับ ลักษณะไทยน้อยขาน้อยๆลำโตสั้นๆสูงบ่หลายนะครับ อันนี้คือลักษณะเบิ่งงัวเบื้องต้น นั่นครับบามันลูกผสมออกไปสิใหญ่กว่าไทยน้อยแล้วครับ ไปแล้วนะครับพอดี ปล่อยยามมื้อเช้าปล่อยก่อนนะครับบ่ทันล่ามคอกนี้คอกนี้เป็นคอกของพ่อนะครับ กำลังที่พัฒนาสายพันธุ์ คอกนี้เพิ่นว่าเลี้ยงทุกรูปแบบนะครับ อันนี้คือลักษณะเฮาสิเฮ็ดแม่พันธุ์พื้นฐาน ตอนนี้มีอยู่สามแม่ ตัวน้อยๆก็เลี้ยงขุนไว้ก่อนนะครับ ปล่อยยามมื้อเช้าก็ปล่อยลงไปกินหญ้าพอดีว่าบ่ทันมีเลือดร้อยนำเพิ่นดอกครับ บ่มีเงินซื้อเลือดร้อยคือเพิ่น สิคอยเอาแม่บอกนี่แหละครับ พัฒนาคอกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้สองโตปีนี้ได้สองโตแม่สาวน้อยก็ กำลังสิผสมนะครับ บรรยากาศก็แล้งอึดหญ้าก็อึดนะครับ นี่คือเฮา ปล่อย ให้กินยามมื้อเช้านะครับ บริเวณนาของเฮาหน้านี่ก็ บ่ค่อยมีหญ้านะครับ เดี๋ยวค่อยสิพัฒนาสายพันธุ์ไปไปเรื่อยๆนะครับ สายนายฮ้อยซีแปดก็คือสายพัฒนานะครับ บ่เอาไทยน้อยบ่เลี้ยงไทยน้อยไว้สิเลี้ยงประมาณไทยกลางลูกผสมพัฒนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ซาโลซาโลเล่ขุนระยะสั้นนะครับ นี่นะครับ กลับมาแล้วนี่คืองัวขุนระยะสั้นของเฮานะครับ ที่ผมพาพี่พาน้องไปถ่ายทำคลิปคลิปหนึ่งว่าโคขุนระยะสั้น ตอนนี้ไปขอเขากลุ่มนำเพิ่นได้แล้วนะครับ ปรากฏว่าได้โควตามาอยู่สี่โตนะครับ รวมกลุ่มกันสิบคน ได้โควตามาอยู่สิบโตปรากฏว่าเนื่องจากเร่งด่วนนะครับ งบประมาณมีจำกัดเฮาหางัวเขาบ่ได้สี่โต พอดีว่าโอ้จังไดกะ ผมขอจักโตเนี่ยพอดีได้มาตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาเขาขุนระยะสั้นลองเบิงของทางกระสังบุรีรัมย์พุ่นนะครับ บริษัทไทยเลสนะครับ อันนี้เฮาซื้องัวมาเอง ต้นทุนตัวนี้งัวก็สองหมื่นกว่าบวกกับ ตอนนี้บ่ทันตอนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาตอนเพิ่นสิเข้ามาฉีดวัคซีนนะครับก็สิตกต้นทุนอยู่ต้นงัวตัวนี้ตัวละสามหมื่นกว่าอาหารก็เป็นทางบริษัทเพิ่นนะครับเฮากะไปเอาเองเฮากะไปเอาเอง ตัวนี้กินอยู่ตกประมาณเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บ่รวมเฟี้ยงนะครับ เพิ่นให้กินมื้อละสิบโล นี่แหละครับ อาหารอาหารเป็นกากสำเร็จนะครับ ถามเพิ่นว่าขอซื้อมาให้งัวตัวอื่นกินได้บ่ปรากฏว่าเพิ่นบ่ขายนะครับ เพิ่นบ่ขายยามมื้อเช้านี่แหละครับพ่อก็สิให้อาหารสำเร็จของบริษัทก่อน สายๆมาเพิ่นก็สิให้เฟี้ยงนะครับ ปรากฏว่างัวตัวนี้เอามาบ่ถึงอาทิตย์เริ่มหัดกินได้แล้วนะครับ ขุนระยะสั้นก็สิขุนประมาณห้าเดือนห้าเดือนน้ำหนักที่เพิ่นต้องการก็คือห้าร้อยกิโลขึ้นไปนะครับ เพิ่นให้กิโลละร้อยพี่น้องสนใจก็ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องสนใจก็ลองเบิ่งลักษณะนี้นะครับซาโลเล่เฮาสิเบิ่งขาใหญ่บ่ขาใหญ่ก็คือมันสิรับน้ำหนักได้บ่นะครับมื้อหนึ่งผมไปหมักงัวตัวหนึ่งเพิ่นว่าลึงมันบ่ใหญ่ลึงก็คือใต้ท้องมันนี่นะครับ มันสิขยายได้อีกสำหรับตัวนี้เฮาเอามาขุนระยะสั้นเฮาสิมองว่าอายุมันได้บ่นะครับ ตัวนี้กะว่าจักหกร้อยกิโลนะครับสิถึงบ่ก็ลองเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องอีกอาชีพหนึ่งตั้งแต่เลี้ยงงัวมานี่แหละครับ ตัวแรกของทีมงานนายฮ้อยซีแปดที่เฮาเริ่มขุนนะครับ คุยกับพ่อเมื่อกี้ว่าเฮาสิเอาทุกอย่าง ตั้งแต่ลูกเกิดฮอดเลี้ยงขุนส่งนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงขุนแบบนี้มันคล้ายๆกับคอนเป็นรูปแบบ contract farming นะครับ พี่น้องก็ให้ระวังแน่ แต่ว่าเฮาก็จำเป็นนะครับเฮาบ่มีตลาดเฮาก็ต้องอาศัยเพิ่นก่อน นี่แหละครับ อีกหกเดือนมาเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใด มันสิขาดทุนส่ำใดนะครับ ของนี่ของเฮาเองพอจดบัญชีรายรับรายจ่ายไว้เบิดแล้ว เดี๋ยวสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่า มันสิได้หลายส่ำใดนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้บ่ทันตอนนะครับ เพิ่นรับซื้ออยู่โลละร้อยนะครับ คอกเฮาก็เฮ็ดง่ายๆก่อนงบประมาณบ่ทันหลาย ปรากฏว่าคอกทางนี้ก็เตรียมไว้แล้วเฮาหางัวเข้าบ่ทันชุดนี้นะครับ ชุดหน้า น่าจะหลายโตกว่านี้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องก็ค่อยเป็นค่อยไปหาตลาดซอยกันครับ ผู้ใดกำลังสิคิดเลี้ยง ถ้า เมื่อวานคุยกับอตซับนะครับ ว่าถ้ามีโลละร้อยนี่บอกพวกผมเลยนะครับ ส่งข้อความมาว่าถ้ารับซื้อโคขุนระยะสั้นห้าร้อยกิโล ขึ้นไปถ้าได้ โลละร้อย ใส่เบอร์ไว้ใต้เลยครับ ใส่เบอร์ไว้ใต้นี่เดี๋ยวทีมงานนายฮ้อยซีแปดสิหาให้นะครับ อันนี้คือ ซาโลเลขุนระยะสั้นนะครับ มีอีกเจ้าหนึ่ง มีอีกเจ้าหนึ่งเพิ่น เอางัวไทยกลางเฮาขุนระยะสั้นเดี๋ยวสิไปขออนุญาตถ่ายทำให้มันได้เป็นสองคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ประกอบอาชีพนะครับสำหรับคนเลี้ยงงัวอีกรูปแบบหนึ่งการ เลี้ยงโคขุนระยะสั้นนะครับ กำลังกินหญ้าดีๆอยู่นะครับ เดี๋ยวสิ ตัดต่อให้เบิ่งสองคลิปเลยครับ ว่าแนวทางการเฮ็ดสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โคขุนระยะสั้นนะครับ มาฮอดแล้วนะครับ อีกแนวทางหนึ่งนะครับของคนเลี้ยงงัว อันนี้คือคอก อาวยมอานี่อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกทมหมู่สองนะครับ สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดประจำก็คือปลูกข้าวโพด นี่แหละครับ ต่อยอดแล้วก็ไปบดให้งัวนะครับ ฝากพี่น้องที่เลี้ยงงัวไว้ อย่าสะเพิงแต่งัวหลายนะครับ เอา แนวอื่นที่มันผสมประสานกันได้จังเช่นปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดหวานนี่แหละครับ พอหักฝักต้มขายเพิ่นก็สิบดให้งัวกินต่อนะครับ เป็นรายได้พิเศษ อีกอย่างหนึ่งเป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง งัวพื้นเมือง ขุนนะครับระยะสั้น มาฮอดแล้วนะครับงัวขุนระยะสั้นอยู่นี่ประมาณสามสิบตัวนะครับ อยู่นี่ประมาณสามสิบตัวคอกเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆมีแต่โตอ้วนๆครับอาหาร อาหารก็คล้ายๆของเฮานะครับให้เฟี้ยงแล้วก็ให้อาหารสำเร็จ คือกันนะครับ ให้เฟี้ยงให้อาหารสำเร็จอันนี้คอกนี้เพิ่นว่าสามเดือนสิจับได้ ตอนนี้เพิ่นกำลังให้อาหารข้นอยู่นะครับ กำลังให้อาหารข้นกำลังกินอาหารข้นอยู่ นี่ คอกเฟี้ยงที่เพิ่นไว้นะครับพอดีว่า เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นมีรถอัดเฟี้ยงเองนะครับเพิ่นก็พร้อมแล้ว ศักยภาพเพิ่นพร้อมกว่าเฮา นี่แหละครับงัวขุนระยะสั้น งัวพื้นเมืองขุนระยะสั้นนะครับ หูหูขุนขุนก็แปลกคือกันครับงัวผู้หลายๆตัวผมมาเบิ่งหลายรอบแล้ว ปรากฏว่าเชื่องดีนะครับบ่ห่าวบ่ เพิ่นก็ว่าเพิ่น บ่แน่ใจว่า ฝังหูไปนะครับ ฝังหูกินอาหารสำเร็จแล้วก็นี่ ชุดนี้เพิ่นว่า ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพอดีเพิ่นหาให้งัวงัวมาให้เลย เฮามีหน้าที่เลี้ยงอาหารเฮา ซื้อนำเพิ่นคือกันครับซื้อนำเพิ่นอาหารสำเร็จซื้อนำเพิ่น งัวก็ซื้อนำเพิ่นแล้วก็ขายให้เพิ่นนะครับ ชุดนี้ก็สิได้อยู่ประมาณโลละ แปดสิบสี่ถึง เก้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้อ้วนหนังหนาดีแล้วครับนี่พื้นเมืองนะครับ พื้นเมืองลูกผสมเลี้ยงคล้ายๆซาโลเล่ลูกผสม ต้นทุนโตงัวมันก็สิถือกว่าซาโลเล่นะครับแต่ว่าราคาขาย มันก็สิได้น้อยกว่าซาโลเล่ ระบบการเลี้ยงคล้ายๆกันครับ ไง เพิ่นก็สิเอางัวที่แก่พอสมควรนะครับงัวที่แก่ พอสมควรมาเลี้ยงขุนระยะสั้น เก็บเขาไว้แล้วครับเป็นเจ้าแรกในหมู่บ้านของเฮานะครับ ผู้ใหญ่ยมอันนี้เพิ่นเลี้ยงก่อนอันนี้ชุดนี้เขาก่อน เพิ่นว่าแนวทางมันดีนะครับ เดี๋ยวสิพาไป คอกไก่ๆอีกชุดที่สองปรากฏว่าคอกนี้อีก เดือนกว่าๆเพิ่นก็จับแล้วนะครับ เดือนกว่าๆก็จับแล้วมายามใดก็มักนะครับคอกนี้ อ้วนไว้ดี เนื้อหนังตันดีแล้วครับเริ่มเริ่มสิ ใกล้ได้จับแล้วอาหารก็ง่ายๆคอกเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆครับเอาถัง พลาสติกมาผ่าเนาะครับผ่าแล้วก็ได้สองถัง เดี๋ยวเราสิกลับไปประยุกต์ใส่กับคอกงัวของเราอยู่เนาะครับ นี่ครับชุดเล็ก ชุดเล็กเขามาใหม่สองชุดนะครับเพิ่นจับชุดใหญ่ออกเพิ่นก็สิเอาชุดนี้แทนเป็นสองชุด กำลังกินอยู่ครับห้างหญ้าเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆ ประหยัดต้นทุนไปได้หลายบาทเนาะครับถ้าเฮ็ดห้างปูนก็สิเปลือง นี่แหละครับแนวทางในการ ประกอบ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งการเลี้ยงโคพื้นเมืองระยะสั้นนะครับของ อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกทมเพิ่นพาลูกพาหลานเฮ็ด มาแอบถ่ายมาแอบเบิ่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบ่ได้เลี้ยงนำเพิ่นกะ มาได้เบิ่งก็มีความสุขแล้วนะครับคนเลี้ยงงัว กำลังกินอาหารสำเร็จอยู่ กำลังกินอาหารสำเร็จอยู่นะครับ ใกล้ได้จับไปอ่ะ
ว่า
อีกแก๊กเดือนครับ
อัน กันข้อนั่นกันครบ กันครบวันที่ยี่สิบกับสองเดือนเนี่ย
อืม
ข้อนี้ก็มื้อนี้ล่ะเอาลงวันที่สิบห้าก็สิเดือนหนึ่ง
จัก ของอาจักเดือนได้จับ
เพราะว่าสามเดือนของมันได้สเปคเขา
อืม นะครับเจ้าของเพิ่นอีกจักเดือนก็อาได้จับ
อัน มันตามสเปคเพิ่นว่าสามเดือนได้จับคันมันบ่ได้สเปคก็ต้องเลี้ยงต่ออีกเดือนไปไปสามเดือนกว่าแน่
อืม ครับ
สามเดือนสิบมื้อสิบห้ามื้อว่าซั่นความเพิ่นบอกเฮา
ครับนี่คือเจ้าของเพิ่นนะครับ เฒ่าแก่ใหญ่ใกล้สิได้เงินล้านนะครับเฮ็ดก่อนหมู่รวยก่อนหมู่นะครับลูกหลานมา
ปากเนาะ
ขอ อนุญาตถ่ายทำนะครับขอบคุณหลายๆอานี่นะครับพอดี อายมบ่อยู่ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางการประกอบอาชีพให้คนเลี้ยงงัวครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ